สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะคะตอนนี้ก็มาถึงกกอก
นี่เดี๋ยวเรามาดูลุงพลค่ะ มาถึงกกอกแล้ว
สวัสดีค่ะ
อยู่
ลุงก็กินข้าวกับมาม่านะคะ
อ่ะ มาสร้างวาดบ้าง
บ่แมนได้มาม่าสึอันนั้นสึกิน
นี่ค่ะ
ลุง
เล่น
เออกินกับเขา
กินเขาวกับมาม่าได้พี่น้องเลย
กินข้าวกับมาม่าเด้อลุงพลนะ
อ่
<laughs>
แล้วก็
าฮะ
เอาดูเบิ่งจุบเจอ
มีอีหยังนี่
สวยมกเขียด
ตีนสี่จังเลอยู่น่ะ
อ่
มกเขียดพร้
อันนี้
า
อม
ก็มกเขียดน้อย
อืม
ผู้ใดหมกเขียดนี่นะ
พร้อม
แม่อาชี
ย่าบ่ โอ้เฮาก็บ่เคยเฮ็ดเนาะ
มีข้าว มีหมกเขียด
สิได้เฮ็ดแล้วบัดนี้
แล้วก็มีมาม่า
เขา
มีมา
นะคะ
เจ้าเอสบะหมี่ไทยสารคามเขาละ
ม่านะคะกินข้าวกับมาม่ากับ
เออใส่สารคามหมกเนาะ
หมกเขียดนะคะ
ป้าก็กินไปแล้วหนึ่งห่อ
ไทยสารคามเขาจะมกแต่เขียด
มาหอด คอยกินมาม่าไปแล้วห่อหนึ่ง
ถ้าได้เขียดเขาละมก
อืม
ป้าแตนบ่คือบ่แหล่เนาะไปอยู่พุ่น
อืมบ่ได้เขาก็เลปั้นอยู่แล้ว
แหล่
อิ่มๆอยู่แล้วยายเอ้ย
บ่
แหล่ทั้งสอง
อันช่างพงน่ะแหล่อีหลี
ตากแดด อันนี้ป้ากินไปแล้ว
อ้าววันนี้ก็ได้อันเว้าเถอะเนาะแม่คำใส <laughs> มันเป็นเพราะน้ำเขาบ่
นี่มันแดด
ใช่
มันฮ้อนมัน
แดด
แดด
ไม่ได้นอนอยู่
เออไม่มีร่มเด้เราตากแดดอยู่ตลอด
โอ้มันแดดแรง
แต่ลุงพลนี่โอ้อ่ำเลยนะคะ
อืม
อ่ำเลยแล้ว
จะเป็นเป็นเปลี่ยนสีเลย
เป็นตากแดดเมียงเมียง
เขาเอิ้นว่าผิวสีแทนได้แบบนี้
นี่แหละ
เออ
แบบว่าสีทนแดดทนฝนนะคะ
แห้งรอเด้อแบบนี้นะ
ก็เป็นทรายไทยแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ
สร้างว่า
แต่ก่อนเนี่ยเป็นออกกระเทยกระเทยนะคะ
อ้าว
อ้าวจะคือว่าพิสูจน์ได้แท้
เพราะว่าขาว
เอาเร็วฮะนะ
เอาเพราะว่าขาวจั๊วะเด้ อันนี้มันดำ
ไม่มีไม่ไม่ได้น้ำเย็นได้ลูกว่ากินน้ำมันนั่นล่ะ
นี่ค่ะทุกคนวันนี้ก็ ลุงก็กิน ห่อหมกเขียดนะคะห่อหมกเขียด
เขียดหมกเขียด
อ่าโมเขีย ซาดก็มีปูเห่ากันเนาะ
เอายาดอก
น้ำขึ้นแล้วหมดนะ
ก็แห้งเย็นนี่นะ
น้ำไอ้
เอาเบิ่งก่อน
น้ำมันซอดนะห่วย
แต่พูนก็ซอดแล้วบ่ลุงโอ้ย
พี่ก็สด
พอแล้วนะ
ไปบัดนาเสือเอาสะดุ้งไปแล้ว บอกให้ย่าพา
อืม
สารสวิงอยู่
หาคันให้อยู่
เขา
บ้านเฮา
สารสวิงอยู่บ่แตน
ย่อสะดุ้งนะ
เขาย่อสะดุ้งได้อยู่บ่
สารสวิงอยู่
ได้
เมื่อเช้านี่
โหหลายกว่าบ้าน
บ่จอย
บี้กับไป
เฮาละมาซะ
ได้หลายป่า
อืม
บี้กับไป
เมื่อเช้านี่ความได้หลายป่า มันหุ่นหน้าบ่จอย
เพื่อไป เออบ่จอยได้เป็นสาวปลาปลาปลาดุก
ปลาดุกทั้งหมด
โอ้
เบิด
สี่ตัวมันขายตัวละ
เบิดหรือเปล่า
ฮะหมด
เบิดหรือเปล่า
หมดแล้ว
อ่า
ต้องต้อง
มันเอามาขาย
ต้องไปยกยอที่วังเยี่ยมแล้วเห็นย่าพาซ่อม
แม่พี่อย่าไปส่งลุงพลได้
เลยเฮ้ย
โอ้แล้วยกเถอะเด้อ
ไหม
สะดุ้งอยู่ได้อยู่บ่ป้าแตนจะไปเบิ่งอยู่บ่
แม่พี่อย่าไปส่งลุงพลได้ไหม
โอ้ยนั่นแหละมันก็พอดีมันเอามาเมื่อเช้าแล้วมันก็
ไปซ่องอยู่บ่
พอเดี๋ยวซื้อซอยมันพูดถุงละห้าสิบสี่ตัวห้าสิบมันขายเมื่อเช้านี่นะซื้อซอยมัน
โอ้ย คือบ่ซื้อให้ข่อยแน่เนาะ
ไม่จักว่าลุงป้าละมาเนาะเห็นมันมาซะละซื้อเขาไปปล่อยอยู่พุ่นแล้ว
ปลาว่าเลยเออเออไม่รู้จักว่าละมาเลย
โอ้ไปไหม
ถ้าไปตั้ง
มันเบิดแล้ว
ถ้าตั้งแต่หมู่บ้านนี้ เว้ามาก็คือสมอยเอ็นทางเอ็นมินก็ยังไม่ได้ซื้อ
บอกพาไปส่ง
ไปส่งแห่งคักแล้วเนาะได้
ลูกก็ว่า ลุงป้า
ว่าอย่างนี้โง่
ได้คลิปพร้อม
มากกอกนะว่าไม่ซื้อเขา
คนละหลายได้ไหมไม่ใหญ่นะ
ฮะ
บอก
เห็นโง่คนละหลายแล้วคนใส่ไปหาป้า
หลาย
โอ้เห็นเพิง
สไลด์อยู่เนาะ
เราไปอยู่นี่กะ
โอ้เฮ็ดน่ะเริ่มออกมานี่นะ
ไปอยู่บ่
ไปนั่นแหล้วไปหาเห็ดวันศุกร์นี่ก็เราไปพวงเยี่ยมพุ่นละ
ไปบ่เก่งเฮ้ย
เอาอยู่ว่าแม่พี่ว่าอยู่เดชหมู่บ้านนี่ เฮามาหาเฮ็ดก็คิดมีเงินแล้วพันประเต็นจะมีมาหาน้ำเฮา
ค่อยมาตลอดไปหาเฮ็ดสิบ่บ่ะ
อันแต่พุนน่ะได้
เออว่าได้
เมื่อเมื่อ
โคก
คน
เมื่อเช้านี้เด่นจะกึมไปนะได้เฮ็ดเพาะเด้อ
อ่าค่าได้ไปอยู่
เอาโคกเลยเด้อ
มาแป๊บเดียวเราหาเห็ดละโงก
นี่นี่นี่ขึ้นไปเด้อ
อ่า
ได้แล้ว
ได้เฮ็
หาเห็ดละ
พี่น้อง
ดเพาะเด้อ
โงก
นี่ได้ปลาหาเห็ดละโงกได้ตั้งว่า
เดี๋ยวเราจะไปล้างนะคะ
อ่าแม่แม่พีเอ่อแม่
สองโล
คุณน่ะสองโลพี่น้องเลยคุณน่ะ
พีบอกว่าอยากให้ป้าแตนมาด้วย
ป้าแสดงว่ามันออกใหม่ได้ปลา
เออป้าแตนเก่งเลย
งาม
แบบนี้นะมันจะหาออกใหม่ๆได้นี่
มาออกไหมมันจะออกออกวันนี้แหละ
แต่ว่าพรุ่งนี้ยิ่งออกเยอะเดี๋ยววันศุกร์แล้วก็ไปอีก
ออกว่านี่ มันถ้ามันเอาอ้อมันออกหลายเนาะ
อัดไว้เนาะ
จ้ามันอ้าวมันหลาย
อัดไว้ถ้ามันได้ก็เนาะ
อืม
เอาไปแกงนู่นแล้วอัดไว้ล้างก็แกงเอาไป
เอออัดไว้
อัดหนึ่งไวหนึ่งไวแล้วใส่
วังเยี่ยมพุ่นแหละ
เมื่อวานนี้เฮ็ด
ฟิตเวลาเขาดำหน้าเนาะ
แมน
โอ้สุเจ้า
เออเวลาดำหน้าแมน
สุเจ้าจะไปดำน้ำข่อยอยู่อะนะ
ไปคือเก่า
ไป
ไปบ่
คอยก็สิไป
ไป
เออ
ขอให้ป้าทำที่พักก่อน
ที่พักให้เรียบร้อยก่อนเนาะ
อืมมันไม่มีที่
ได้เพิ่มหน่อยแล้วได้เพิ่มหน่อยแล้ว
อันเพิ่งนั่นก็นอนได้อยู่
นอนได้นอนได้
มองเฮ็ดเมื่อกี้นี่
อืม
ไปดำหน้า
ต่อไปดำหน้าแล้วก็
ปีนี้ดำหน้าไป
ห้องน้ำ
มา
ดำที่บทจะพูนหรือว่าไม่ได้ดำ
ห้องน้ำก็เรียบร้อย
อืม
ไปโยมองเก่านะ
ไปเข้ามาแล้ว
อืม
ข่อยก็ลุงพ่น
อ๋อ
บ่ลุง
ประเดิมฮะ
มองเก้านะไปยี่บ่หรือว่าเขาดำมองใหม่
น้ำมงไม่
ไปมองผม
ก้าวก็ไป
เก้ากระดำไม่กระดำ
โอ้ยอันไม่นั่นนั่นคักคือหยังนี่
เพราะว่าลุงก็ทำเป็นของลุงแล้วเนาะบัดนี้นะเนาะของไผของมัน
มีแล้วอันดอนเก้าเข้าไปปีกายนี่ก็ดำหมดแต่หันบ่
ดำ
โอ้ดำ
หันกระดำ
วันนี้นะ
อืมตัวเข้าไปปีกายนี่นะ
จ้าง จ้างเมาสุเจ้าเลยสามสี่มือพุ่นละลงลกกาดำหน้าเนาะอาทิตย์หนึ่งเหมือนบ่
โลกนี้บ่ไหวเด้อสิดำเด้ออันนี้เด้อเออด
บ่ให้จ้างดอกเนาะย่าชิ ไม่ให้จ้างดอกเราก็ไปดำ
ป้าป้าคำสายจะอยู่นี่จะหนาขาวจะไปว่างเยี่ยม จะไปพุ่นน่ะนาจะสีดำ
ำดำกะยา
อืม
คอยสะดำอยู่แล้วสะคอยก็ดำบ่เป็น
ดำเลยยา
เออ
หยัง
เออบ่เป็นหยังแต่ดำหน้านี่สู้อยู่
ว่าน้ำฝนตกแห้งเนาะน้ำไหล น้ำรวม
หลาย
หน้าหลงก็หลายน้ำหลาย
โอ้น้ำลายจะไปตึกสะดุ้งสองมือเดี๋ยวไปไลฟ์สดอยู่
อ๋อ เขาว่าเขาไปตึกเนี่ยผ้าอยู่วิธีการ
บ่แม่นอันเข่าค่อยตายเบิดแล้วบ่
ได้ปลาคอเจ็ดตู่ได้ปลาฝากไปเฮือเจ้าสามเขาก็เอาสาม
คือว่าป้าอ่อนมาละมานำ คอยอยากไปหาเห็ด
ว่าแล้วปล่อยลงให้หน้าให้แล้ว
เออได้การ
ยังมันขึ้นมาดิดตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่โอ้ยว่ะ
เดี๋ยวเอาไว้ใส่หมองลุงจิ๋มวะ
เออ
คนปล่อยปล่อยยังมือเช้าไปจากจากตึกเบ็ดยังมือแรกอันจาก
ไป
เดี๋ยวซ่อมสะดุ้งน้อยก่อนวันศุกร์สิ
ตึกกันนะลุงจิม
อ๋อฝาก
เอาสะดุ้ง
ปล่อยปลา
ปากไป
น้อยไปให้
คอ
เมื่อวานนี่บอก
เด้อค่อยสิสานสะดุ้ง
ป้าป่าคอไปสาม
สะดุ้ง
น้อย
โตเพิ่นว่าเดี๋ยวจะให้ป้า
หน่อยเอาเขาใช้สาร
สะดุ้ง
แตนปล่อยเดี๋ยวจะไปขว้างแห
เป็นบ่
สานเป็นนั่นแหละ
เพิ่นว่านะโอ้ย
น้อยๆบ่
เออ
มันจักเบาๆนะยกได้
เออนั่นแหละนั่นแหละสิเอาสารสะดุ้งน้อย
คนเสียเอาน้อยๆให้
เดี๋ยวนั้นยังอีกหมวกหนึงนะเดี๋ยวลุง
อ่าเขากินเรียบร้อยแล้ว
แต่ฝากบอกย่าพาว่าให้เหลาขาสะดุ้งไว้อยู่
ป้าแตนจงไว้ให้ นั่นนะ
บ่
ได้ละมุง
อ๋อเขากินมาม่าไปแล้วเมื่อกี้นี่
อืม อืมอ่าเพราะว่าลุงก็จะกินมาม่าได้
กินแล้วบ่ อ่ามาม่าต่อ
อืมเดี๋ยวมาแรกไปกินเฮละโงกกัน
สดฮ้อนๆ ตกแล้วบอกกล้ากล้านะป้า
อืม
ไปแวะเอาเข่าอยู่นี่
ไป
ฮะ
แวะสิไปแวะเอาพันเข่าอยู่
เอาของ
โครงการราชบุรีอยู่
โอ้บ่
น่า
อ๋อ
น่านกเขาเนี่ย
หอมมะลิร้อยห้านะ
อ่า
โอ
จะเอาหอมมะลิ้ร้อยห้าไปใส่นะ
ไปแวะเอาเนาะ
แล้วคนที่เหลือบ่วุ่นยังมีอยู่บ่ปีเปียถ้าไปซื้อมันเบิ
นี่
นี่หอมมะลิร้อยห้าน่าจะเหลือ
ดจะได้เนาะ อืม
น่าจะมีอยู่หรอกเพราะว่าตอนที่
อืม
ดอนเฮาไปอบดอนเฮาไปอบรมนะบ่ลุง
เราไปซื้อก็เยอะ
เขาเอาเข้าแบบ
มองเข้าไปเอาละ
เออดอนเฮาไปเอา
เอาเข้างานไปเซอร์อะนะ
อืมได้การ
เพราะว่าน้ำมันได้ก็เลยว่าเราเอาเข้างานไปเซอร์เลย
หอมมะลิเป็นข้าวสวยใช่ไหมลุง
อืมข้าวสวย
อืม
อืม น่าจะเยอะอยู่หรอก เพราะว่าค่อยก็ไปเอาอยู่นั่นละเป็นข้าวกอขอนะ
เออนั่นแหละเอาอยู่หันแหละสามปีเอาเป็นไหมสามปีเป็นไหมเอา
สองกระสอบ
แม่มันยังงาม
อืม
เออ
นั่น
มองหันน่ะเพิ่นเฮ็ดหน้าหน้าว่านนะนะไปเลยอันเฮาละไปเฮ็ดหน้าดำปี
โอ้แห่งสีงามปลาเอ้ย
พอดีเอาไปดำ
แต่ว่าถ้าเราไปนี่ก็โอ้ยแมงดาละเบิ่งเอาละเอาสวิงไปนำด้วยวันศุกร์นี่เสอะ
เอาไปโลดเจ้า
เอาสวิงไปนะเฮาไถแล้วมันละมันละยังอยู่บ่
ยังคือเก่า
ยังคือเก่า
นี่คือเก่า
ไทยมื้อนี้บ่
อืม
ใบเฮาไถแต่มือพุ่นน่ะนะพูดถึงมันมุดจีนบ่
โอ้ยมันกะลิใด มันก็ยังเหมือนเดิม
โอ้ยมันก็หนีไป
มันจะไปไหน
พูดทางหน้ามันก็พูดทางหน้า
เออมันไม่หนีหรอก
อันที่เป็นไข่มันก็ไข่ออกมาเรื่อยๆ
มันก็พูดออกมา
ถ้าลอตเตอรี่เฮาอันนั้นเลยจ้ะลอตเตอรี่เฮาตั้มเลยจ้ะมันละลึกบ่จ้ะ
ปั้น
อืม
คือเก่า
มันเบาะแล้วมันเบาะแล้วไม่ได้
หมอมันบ่แล้วบ่
อืม
มันก็เป็นอันนั้นไหม
เฮาเอาไปปล่อยแต่ไร่นาหั่นเนาะ
ตัวนี้มันก็เบาะแล้ว
มันก็บอก็เป็นแม่น้อยแล้วก็ไปแล้วก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อืม
แล้วก็อันเครียดนะก็มันเบาะชมเบาะแล้วล่ะ
มันนี่เป็นเวิร์บ่ไก่
อาทิตย์หนึ่ง
ถึงแม้จะ
เคเนาะ
ตัวนี้
ปั่นถึงแม้จะอะไรมันก็อยู่กับธรรมชาติ
เสียงเคก็แซวๆได้ปล่อยลงหันน่ะโอ้ยทำมาเสียงเคแต่แซวอยู่มองหันน่ะ เคขาข้ามเคอันนี้นะ
มัน
ได้เพื่อก็เอาเราไปปล่อยปล่อย
ก็ไปเมืองใหม่มันก็สนุกสบายเนาะ
เอาพันเขียดพันปลาไปปล่อยว่ะ
แมงพันปลาจากกกอกไปอยู่นู่น
เออเขียดอีโมเขียดขาข้ามอะไรไปปล่อยว่าซั่น
อืม
ได้ครบเบิดแล้วเขียดบักหนาวเนาะต่อไปเนาะเอาอึงเอาอางไปนำ
อึ่งก็ไปนำกวางอยู่เอากระตัน
เห็นมันได้แล้วไปปล่อยหั่นแหละ
โอ้ยอย่าเอากระตันไปดิ
เอาต้นอ้อมาตะแรกตะแรก
ก็ตันเอาไปเร็วเอาไปเร็วก็ตันนะ
กระตันเอาไปแล้ว กระตันห้องตาตาเดียว
ก็แต่มันมีขันอยู่บนคืนอยู่บ่มันฮ้องอยู่น่ะเนาะ
กระตันเขียดเหลืองแล้วก็
เออ
อ่าอึ่งอ่างแล้วก็อึ่งยางอึ่งเผาเอาไปครบหมด
พ่อหมดเลยปล่อยเรียบร้อยแล้ว
อืมเขียดเหลืองปล่อย
อืม
อืม
เรียบร้อยแล้วเขียดขา
อ๋อ
แต่ว่าจะต้องเอา
คำเขียดน้อย
ปูภูเขาไปด้วยคราวหน้า
เออ
โอ้ไปปล่อยอยู่หันเลยแต่ว่ามองหันมันสิเป็นน้องบัวมันไกลๆได้มาสิขยายพันธุ์ไปหันก็ได้
โอ้แมน
อืมมีน้อง
เออเออได้นกบัว
ยังแต่ปู
บัว
โอ้มาสัมผัส
ภูเขา
อืมปูภูเขา
ยังไม่เอาไปกับกับปูนาอย่าเอาไป
ปูภูเขามันอยู่ในบ่หันภูเขาบ่มีบัด
แล้วมันเป็นหินได้บางหัน
อ๋อมันหินหินหินเด้มัน
บ่
อยู่ได้มันเป็น
มันหิน
ได้เบิดบ่เฮ้ย
หินได้หมด
อย่าเอาไปเด้อปูนาน่ะ
อืม
อืมมากัดข้าวปูภูเขามันไม่กิน
อืม
ปูนาก็เอาไปรถแล้วมันธรรมชาติบ้านเขาก็สิมีอยู่ธรรมะหันน่ะ
ข้าว โอ้ยอย่าเอาไป มันอันนั้นบ่บ่บ่อย่าเอาไป
บ้านเขาได้อยู่บอกกับปูนา
แม่นบ่ อ๋อก็ปูนามันก็ได้อยู่หั่นบะ
ไปซ่อนบ้างเดี๋ยวไปซ่อนดูก็รู้ละว่ามันมีหรือ
ไม่มีเขาน่ะ
แต่ว่ากระปูหินคือห้วยเฮาไม่ได้แล้วเขาไม่เห็น
ไม่มี
เนาะ
ปูหินน่ะสมควรเอาไป
ถ้าปูนามันได้อยู่
เดี๋ยวค่อยจะ
ปูอัน
อืม
ไปซ่อนแล้วค่อยจะเอาไป
เขาเจ้าก็เว้าเขาเจ้าก็เว้าผู้ไทยนะ
ปูปูที่เลย
อืมเบา
นี่นะคะ
ว่าพูดไทยที่
ผู้ไทย
คลิปนี้ก็ขอจบ
บ้านอัน
อ่า
กะ
ไปเพียงเท่านี้นะคะ
ไอ้ที่บ้านอันนี้นะ
หมู่ค่อยที่ที่มันได้ผัวตำรวจน่ะมัน
ช่องแม่ออฟกกอกต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีจ้ะสวัสดีค่ะ
กลับไปอยู่เซกานั่นเด้กับบ้านมันกับ